ตัวปูนใหญ่เป็น preview นะครับแต่ขอเกริ่นก่อนว่ากำไรพิเศษที่เราประเมินเนี่ยเป็นการประเมินของเราเองนะ บริษัทอาจจะยังไม่ได้ให้ตัวเลขนะครับโดยเราอ้างอิงบนสมมติฐานที่เราคิดว่าน่าจะพอเป็นไปได้นะครับจากข่าวสารที่เราได้รับนะครับ
ครับ
เราคาดกำไรไตรมาส 2ของปูนใหญ่เนี่ยกำไรสุทธิน่าจะเป็นระดับสูงสุดของปีนะครับคงแตะระดับหมื่นกว่าล้าน นะครับเพราะว่ามีกำไรพิเศษก้อนใหญ่เข้ามาเป็นหมื่นนะครับ แบ่งออกเป็น2ก้อนหลักใหญ่ๆนะก้อนแรกถ้าทุกคนพอจำกันได้นะครับตัวจันดาอาสีเนี่ยได้มีการไปลงทุนในสิงคโปร์นะครับไปซื้อกิจการแล้วก็มีการตีแฟร์ของกิจการที่ไปซื้อนะครับทำให้มีกำไรจากการซื้อกิจการถ้าจะนึกภาพเทียบคล้ายๆก็คล้ายๆบางจากของบ้านเราตอนที่ซื้อเอสโซนะครับก็มีการตีแฟร์แล้วก็มีกำไรจากการซื้อเหมือนกันนะครับซึ่งก้อนนี้ก็เป็น non cash นะครับเราประเมินก้อนนี้จะอยู่ระดับประมาณ 3-4 พันล้านนะครับแต่สุดท้ายอาจจะต้อง
ครับ
ดูตัวเลขอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือก้อนแรกก้อนที่2คือเรื่องของตอนที่ปูนใหญ่มีการประกาศลดสัดส่วนการลงทุนในจันดาอาสีนะครับจาก 30% ผมจะพูดตัวเลขกลมๆนะจาก 30% เหลือ 20% นะครับก็คือจะทำให้จากการเป็นบริษัทร่วมเนี่ย เหลือเป็นเงินลงทุนทั่วไปนะครับก็จะทำให้ต้องมีการตีมูลค่าของจันดาอาสีใหม่นะครับแต่ว่าจะไม่ได้เป็นการ mark to market นะจากที่เราขอ confirm มาได้เพราะว่าราคาในตลาดอาจจะ มีการเปลี่ยนแปลง ค่อนข้างเร็วนะครับอาจจะไปมองในเรื่องของ value ของตัวจันดาอาสีนะครับซึ่งอันเนี้ยต้องรอความชัดเจนออกมาอีกทีนึงแต่เราลองประเมินคร่าวๆว่า ตัวยึดที่พอยึดได้เนี่ยไม่ควรต่ำกว่า book ของจันดาอาสีแน่ๆนะครับและไม่ควรต่ำกว่าทุนของปูนใหญ่แน่ๆเพราะว่าปูนใหญ่เนี่ยมีกระแสเงินสดที่ดีอยู่แล้วไม่ได้ร้อนเงินนะพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเขาไม่ควรจะเลือกที่จะขายขาดทุนอยู่แล้วนะครับอันนี้ข้อแรกส่วนกรอบบนเนี่ยอาจจะมองไปเทียบไปตอนที่จันดาอาสีเคยเพิ่มทุนรอบล่าสุด
ครับ
ที่จะเห็นว่าปูนใหญ่ก็เพิ่มทุนเข้าไปแล้วไทยออยล์ก็เพิ่มทุนเข้าไปเนี่ย ที่จุดนั้นเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่อ้างอิงที่ดีได้นะมันควรจะอยู่ระหว่าง book ถึงทุนตัวนั้นนะครับซึ่งเราตีออกมาหารครึ่งเนี่ยก็ตกประมาณเกือบหมื่น นะฮะอันนี้คือที่มาของการประเมินนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็น
ครับ ครับ
non cash เช่นกันที่น่าเสียดายแต่ว่ามันจะไปเพิ่มในเรื่องของ book value ให้นะครับ
ครับ
ถ้าตัด
นะครับ
รายการพิเศษ2 ตัวนี้ออกรวมถึง
ครับ
stock loss ออกเนี่ย
คุณอังครับเดี๋ยวก่อนไปกำไรปกติเดี๋ยวจะรบกวนเล่าให้กับนักลงทุนฟังนิดหนึ่งนะครับหลายท่านบอกว่าเอ๊ะจันดาสีเนี่ยคืออะไรนะครับให้คุณอังแตะนิดนึงครับจันดาสีเนี่ยมันคือธุรกิจอะไรตรงไหนครับ
เพราะ โอเคได้ครับ PT จันดาสีเป็นโรงปิโตรเคมีรายใหญ่ของอินโดนีเซียนะครับถ้าจะเทียบเอาศักดิ์ศรีก็เหมือนกับ GC บ้านเราอ่ะหรือปูนใหญ่บ้านเราก็ได้นะครับเป็นตัวหลักเลยของอินโดนะครับเป็นผู้ที่ผลิตพวกสายโอเลฟินนะครับชิ้นใหญ่ของเขาคือสายโอเลฟินนะฮะก็อันนี้เป็นการเท้าความให้ว่าไอ้จันดาสีคือใครนะครับก็คือ
ครับ
petrochemical player นั่นเองนะครับในอินโด นะครับ
โอเค
ก็
ครับ
แต่เดิมที่ปูนใหญ่เข้าไปลงทุนในจันดาสีเพราะว่ามันก็มองเป็นเรื่องของ strategic partner นะครับว่ามันคือมีอยู่ในภูมิภาคอาเซียนนะถ้าเกิดอินโดมีความต้องการเพราะประชากรเขาเยอะมีการเติบโตต่อเนื่องเนี่ยเขาก็ได้ประโยชน์ในการลงทุนในจันดาสีเพราะว่าจันดาสีก็มีโปรเจกต์ในการจะขยาย
ครับ
capacity นะครับในอนาคตระยะยาวซึ่งรอบนี้ก็คือการไปซื้อ
ครับ
asset ในสิงคโปร์ของเชลนะครับ นี่คือเรื่องของรายการพิเศษพอถอดออกปุ๊บกำไรปกติจะอยู่ 4,000 ล้านนะครับจะเห็นได้ว่าชิ้นค่อนข้างใหญ่นะโตขึ้น Q on Q นะครับตัวหลักๆเลยที่เข้ามาหนุนก็คือปันผลของโตโยต้านักลงทุนอาจจะพอคุ้นๆอยู่แล้วว่าโตโยต้าเนี่ยจะจ่ายปันผลประมาณไตรมาส2กับไตรมาส4นะครับครั้งนี้เราคาดว่าปันผลประมาณ
ครับผม
2,800 จะเห็นได้เลยว่าก้อนใหญ่นะครับเกินครึ่งของ
ครับ
4,000 ล้านตรงนี้อันนี้จะเป็นตัวหนุนหนึ่งในภาพ Q on Q แต่ว่าไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยแล้วธุรกิจซีเมนต์กับปิโตรเคมีไม่ฟื้นเหรอก็ฟื้นเหมือนกันครับ ตัวซีเมนต์เนี่ยมีการปรับราคาขายขึ้นตั้งแต่ตอนช่วงมีนาคมนะครับก็จะรับรู้เยอะขึ้นในไตรมาสที่2ตัวเนี้ย
ครับ
ช่วย ทอนผลกระทบของ seasonal ได้ถ้านักลงทุนไม่ลืมคือตอนไตรมาส2เนี่ยมันเป็นช่วงของสงกรานต์วันหยุดเยอะนะครับแล้วปีนี้เองเนี่ยไตรมาสเนี้ยหน้าฝนมาเร็วด้วยจริงๆ
ครับ
volume เนี่ยค่อนข้าง drop นะครับแต่ว่าได้ราคาขายที่เพิ่มขึ้นแหละมาชดเชยอัตรากำไรก็ดีขึ้นนะครับปิโตรเคมี
ครับผม
ได้เรื่องของทั้ง restock ของจีนนะครับได้ทั้งเรื่องของที่มีการ shutdown ของโรงผลิตหลายๆส่วนในทั่วภูมิภาคอย่างเช่นในยุโรปหรือในเกาหลีใต้เป็นต้นนะครับหรือในมาเลเซียก็มีนะตรงนี้ทำให้ spread ดีขึ้นนะครับแล้วก็ฟื้นขึ้น Q on Q อันนี้คือภาพไตรมาส2นะครับที่เรามาไฮไลท์นะครับแต่ถามว่าไตรมาส3จะแข็งต่อเนื่องไหมก็ต้องบอกว่าก็อาจจะเป็นเรื่องของหลุมอากาศนิดนึงเพราะว่าไตรมาส2มีแต่เรื่องดีๆนะครับไตรมาส 3เนี่ยไม่มีปันผลโตโยต้ามันเป็น
ครับ
seasonal นะครับแต่ถ้ามาดูที่ Corporation เองเนี่ย ไม่ได้อ่อนแอลงมากเป็นเรื่องของ seasonal เหมือนกันก็คือเรื่องหน้าฝนนะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่อง operation
อืม ครับผม
แต่ว่าก็เห็นไม่ได้ว่าพอมันเป็นปัจจัยฤดูกาลยังไงมันคงจะ soft ลง Q on Q นะครับ ภาพยาวเรายังมองว่าตัวธุรกิจของปูนใหญ่เนี่ยยังสร้างกระแสเงินสดต่อเนื่องตอนนี้ติดอยู่แค่ประเด็นเดียวเลยคือโรงลองซอน นะครับที่ยังไม่เปิดผลิตนะฮะ
ครับ
ผมเคยจะมีพูดถึงอยู่เรื่อยๆว่าโรงลองซอนตามการคาดการณ์ของเราจะเปิดในไตรมาสที่3นะครับซึ่งตอนนี้ผู้บริหารก็มีการเกริ่นๆว่า จะเปิดในช่วงกันยายนนะครับแต่ตัวไทม์ไลน์ตรงนี้มันเลื่อนออกไป2เดือนโดยประมาณนะครับการเลื่อน
ครับ
เหตุผลคือเรื่องของสงครามถ้าเราจำได้สงครามตะวันออกกลางมันตึงเครียดมากขึ้นนะคนกังวลว่า demand จะ soft ผู้บริหารเองก็มองว่าตรงนี้อาจจะรอดูความชัดเจนก็เลยมีการเลื่อนเปิดออกไปนะครับ รอแค่ตรงจุดนี้ที่เรามองว่าถ้ากลับมาเปิดลองซอนได้นะครับ spread PE ยืนเหนือ400เหรียญได้ต่อเนื่องเนี่ย อันนี้จะเป็นอยู่ในขาที่ปูนใหญ่จะสร้าง upside ให้กับตัวเองได้แล้วตรงนั้นถึงจะเป็นจุดซื้อในมุมมองของเราเพราะฉะนั้นในตอนจังหวะนี้ก็เป็นตัวที่ถือได้สร้างกระแสเงินสดได้ต่อเนื่องธุรกิจซีเมนต์ปรับราคาขายขึ้นได้ในภาวะที่ตลาดชะลอนะครับ dividend จ่ายได้ต่อเนื่องก็ยังเป็นตัวที่ถือรอ upside พรุ่งนี้ได้อยู่นะครับ